แบบฝึกหัดท้ายบทที่สองตรรกศาสตร์ ข้อที่ สิบห้า วงเล็บ เจ็ด ตรวจสอบดูว่าสองข้อความที่กำหนดให้นั้นสมมูลกันหรือไม่ นะเพราะนั้นเขาต้องการให้นักเรียน แสดงว่าข้อความ นิเสธ for some กลุ่มนี้ แล้วก็ไปหรือ for all x x มากกว่าลบห้านี่คือหนึ่งข้อความ กับข้อความ for some x x น้อยกว่าเท่ากับลบห้าหรือ for all x x กำลังสองลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ข้อความสองอันนี้สมมูลกันหรือไม่ ข้อนี้เป็นการวัดว่า นักเรียนสามารถ เข้าใจในการเขียนหรือไม่ เพราะนั้นข้อนี้นี่มัน มันมีนิเสธ แต่เขาไม่ได้เขียนวงเล็บแบบนี้ นะไม่ได้เขียนวงเล็บแบบนี้แสดงว่า นักเรียนจะต้องนิเสธแค่กลุ่มแรกเท่านั้นเองเพราะว่ามันไม่ได้วงเล็บทั้งหมด นะเพราะนั้นจะต้องเขียนว่านิเสธแค่ กลุ่มแรกเท่านั้นเองส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประโยค นะเพราะนั้นเวลาจะแสดงว่าข้อความนี้กับข้อความนี้สมมูลกันหรือไม่ก็ ยกมาเลยยกด้านซ้ายมาเลย นิเสธ for some x x กำลังสองลบเจ็ดไม่เท่ากับศูนย์หรือ for all x x มากกว่าลบห้า เพราะนั้นก็กระจายนิเสธเฉพาะวงเล็บแรกเท่านั้นเองไม่ได้ไปกระจายในวงเล็บที่สองเพราะเขาไม่ได้เขียนวงเล็บคุมเอาไว้ เพราะนั้นก็เขียนตามปกติเลย นี่เขียนตามปกติแบบนี้ นิเสธ นิเสธ for some ได้ for all นิเสธไม่เท่ากับเปลี่ยนเป็นเท่ากับ ส่วนตัวนี้ copy มาเฉยๆนะเพราะว่าไม่ได้เขียนวงเล็บใหญ่คุมเอาไว้ก็คือนิเสธเฉพาะกลุ่มแรกเรียบร้อย ต่อไปเราก็ไปสังเกตดูว่ามันเหมือนกับตัวนี้หรือไม่เหมือนหรือยัง ปรากฏว่าเขาเขียนสลับที่ นะเอาตัวนี้ไปไว้ข้างหลัง แล้วเอาตัวนี้ไปไว้ข้างหน้าเราก็สลับที่ได้ P หรือ Q กับ Q หรือ P นั้นมันสมมูลกันสลับที่เลย เนี่ยสลับที่ก็จะได้แบบนี้ นะเขียนแค่สลับที่อ่ะ เอาตัวนี้ไว้หน้าเอาตัวนี้ไว้ข้างหลังเรียบร้อย ต่อไปก็ไปตรวจสอบว่าข้อความที่เราได้ตรงนี้ มันสมมูลกับข้อความที่เราต้องการหรือไม่ เหมือนหรือไม่ ปรากฏว่าอันหลังนี่เหมือนนะ for all x x กำลังสองลบเจ็ดเท่ากับศูนย์เหมือน ตัวเชื่อมหรืออันนี้ก็หรือทีนี้ไปดูตัวหน้า for some x x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้าแต่นี่เราทำได้เป็น for all x x มากกว่าลบห้าเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันเลยเพราะนั้นจึงสรุปได้ว่า ข้อความบนสุด นะข้อความบนสุดก็คือบนสุดก็คือตรงนี้แหละเนี่ยคืออันเนี้ย จะไม่สมมูลนะจะไม่สมมูลกับ ข้อความ for all x x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้าหรือ for all x x กำลังสองลบเจ็ดเท่ากับศูนย์กลับไม่สมมูลกัน สวัสดีครับ